สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้นำพระปทุมมาศมาให้เพื่อนๆได้ดูและได้ศึกษาอีกองค์หนึ่งนะครับ พระปทุมมาศนะครับเป็นพระกุที่มีอายุในการจัดสร้างหลายร้อยปีนะครับ ที่พบเจอมีทั้งเนื้อชินเงินนะครับ เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงและก็เนื้อดินก็มีนะครับเพื่อนๆ แต่จะพบเจอได้น้อย อย่างองค์นี้นะครับที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วสนิมแดง เส้นสายลายเส้นต่างๆนะครับ ถือว่ายังสมบูรณ์นะครับ สามารถมองเห็นได้นะครับ พระปทุมมาศส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นการสึกหลอนะครับ หรือสึกกร่อนของเนื้อพระนะครับ บางองค์นะครับ มองแทบไม่รู้เลยนะครับ ว่าเป็นพระปทุมมาศเส้นสายลายเส้นต่างๆ ก็มีการสึกกร่อนไปนะครับ เพื่อนๆ แต่องค์นี้นะครับก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เส้นสายลายเส้นยังครบนะครับ สามารถมองได้นะครับ ยังสวยงามนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าพระปทุมมาศจะมีจุดสังเกตอย่างไร ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับ พระปทุมมาศให้สังเกตนะครับ จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พระปทุมมาศนะครับ ถ้าเรามองสภาพโดยรวมนะครับ เพื่อนๆ ทั้งหมดนะครับ จะมีรูปคล้ายๆดอกบัวนะครับ เห็นไหมครับ รูปคล้ายๆดอกบัว ดอกบัวตูมนะครับ แล้วถ้าเรามองเส้นสายลายเส้นขององค์พระเห็นไหมครับ ขอบขอบขององค์พระนะครับ ขอบขอบนี่นะครับ จะมีคล้ายๆดอกบัวแต่ทำเป็นเส้นเส้นนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เหมือนกลีบบัวนะครับ ขึ้นมานะครับ ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเหมือนเส้นนะครับ เป็นกลีบกลีบเหมือนเหมือนเหมือนกลีบบัวนะครับ คนโบราณเรียกว่าปทุมมาศนะครับ ก็คือดอกบัวนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ จะมีแฉกออกมานะครับ แต่พระปทุมมาศจะมีสองพิมพ์นะครับ เพื่อนๆ จะมีตรงนี้นะครับ เป็นการฉลุนะครับ หรือว่าการตัดนะครับ โบราณจะมีการตัดนะครับ ข้างล่างนะครับ ตัดเป็นแฉกแฉกออกนะครับ แต่อีกพิมพ์หนึ่งก็คือพิมพ์นี้นะครับ จะเป็นพิมพ์เต็มนะครับ ไม่มีการตัดนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆ พระจะแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีสองแบบนะครับ แต่องค์นี้เป็นเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับ ข้างล่างไม่ได้มีการตัดนะครับ ก็ถือว่าสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆเจอนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ สังเกตทรงพิมพ์นะครับ ว่าคล้ายๆดอกบัวแล้วก็มีองค์พระนั่งนะครับ พระปทุมมาศนะครับให้สังเกตนะนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับ ให้เรามองที่องค์พระนะครับ บนเศียรพระนะครับนี่หน้าพระนะครับ จะมีหมวกนะครับคล้ายๆหมวกนะครับหมวกจุกนะครับใส่เห็นไหมครับเพื่อนๆ จะแหลมขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีครอบนะครับ จะเหมือนเหมือนฝาชีนะครับประมาณนั้นนะครอบนะครับครอบหัวนะครับครอบอยู่ตรงนี้บนเศียรพระนะครับจุดสังเกตนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมใช้สังเกตนะครับ ว่าพระปทุมมาศ จะ ทันยุคหรือไม่นะครับก็คือให้สังเกตองค์พระนะครับวงแขนนะครับเพื่อนๆวงแขนองค์พระนะครับ เขาจะออกมาเป็น เหมือนกับแขนผอมๆนะครับเพื่อนๆแต่สวยงามนะครับข้างข้างข้างล่างนะครับระหว่างหัวข้อศอกตรงนี้นะครับ ข้อศอกสองข้างนะครับจะกางออกนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับแต่ช่วงบนตรงนี้นะครับ จะแคบเห็นไหมครับแขนเขาจะยิงกลางออกมา เป็นวงแขนนะครับกลางออกมาแล้วก็มือนะครับไป ประสานกันบนหน้าตักนะครับ อันนี้ให้สังเกตนะครับเป็นเหมือนเส้นเล็กๆนะครับแต่ก็มองได้นะครับว่าเป็นแขนนะครับ ก็คือสมส่วนนะครับกับลำตัวนะครับแล้วก็ให้สังเกตขานะครับ ผมจะใช้สังเกตขานะครับพระเก่าพระโบราณนะครับ จะขาเขาจะเป็นเล็กนะครับเป็นเส้นๆนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเขาจะเป็นเส้นวางแต่เป็นวงขานะครับ จะเป็นประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะครับพระโบราณหรือพระเก่าๆที่ที่อายุ หลายหลายร้อยปีนะครับให้สังเกตได้เลยนะครับ พระเขาจะออกแบบนี้นะครับ ที่ผมใช้สังเกตนะครับถ้าเป็นขาตันๆนะครับขาใหญ่ๆอันนี้จะเป็นพระรุ่นใหม่นะครับที่ทำขึ้นมานะครับเพื่อนๆพระปทุมมาศนี่ก็มีทำทำขึ้นมารุ่นใหม่นะครับ แล้วก็มีหลายที่ที่มีการจัดทำนะครับ ซึ่งพระกุเดิมๆนะครับก็ค่อนข้างจะหายากนะครับก็ให้เพื่อนๆสังเกตตามนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรสังเกตมากนะครับสำหรับเอกลักษณ์ขององค์พระก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆให้สังเกตเส้นสายลายเส้นขององค์นะครับ ว่ามันสมส่วนนะครับแล้วก็เป็นเส้นเล็กๆนะครับ บางๆหนาๆนะครับเส้นที่มันกลมๆนะครับ เรียกไงกลมๆเหมือนเส้นเส้นขนมจีนนะครับพูดง่ายๆเหมือนเส้นขนมจีนวางนะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ให้ดูความเก่านะครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับ นี่นะครับให้ดูเนื้อนะครับอันนี้เนื้อสนิมแดงนะครับให้ดูกันชัดๆนะครับเพื่อนๆธรรมชาติ ไล่จากข้างบนเลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆข้างบนสุด สนิมแดงนะครับสังเกตง่ายนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ สีเขาจะต่างกันนะครับมีแดงมีดำมี แดงมากแดงน้อยนะครับ แล้วก็มีไขขาวแซมนะครับบนผิวข้างบนสุดเลยนะครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเข้าใจ การเกิดสนิมแดงก็จะจะเข้าใจได้ง่ายนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมเอามาให้ดูนะครับ ก็คงไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับเพราะไอ้พระเนื้อชินสนิมแดงผมเคย ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆถ้ามองมาครั้งแรกเลยบนองค์พระนะเพื่อนๆก็จะเจอไขขาวๆเห็นไหมครับฝ้าขาวๆตรงนี้นะครับที่เกิดมาบนผิวของสีอีกทีนะครับก็จะเจอสีแดงเห็นไหมครับสีแดงสีดำมันจะแซมกันอยู่นะครับ เห็นไหมครับแต่ที่สำคัญไขขาวต้องอยู่ข้างบนนะครับเพื่อนๆ จะอยู่ มากบ้างน้อยบ้างนะครับไม่เสมอกันนะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับเพื่อนๆไขตรงนี้นะครับจะ สีดำตรงนี้นะครับจะไขขาวจะน้อยหน่อยนะครับแล้วเข้ามาถัดมานี้สีขาวจะเยอะนี่นะครับเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับธรรมชาติต้องแบบนี้นะครับเพื่อนๆให้สังเกตให้ดีนะครับ ไขจะไม่เสมอกันและจะมองเห็น ผ่านจากไขลงไปก็จะเห็นสีนะครับการเกิดสีต่างๆของ ของสนิมนะครับ ให้ดูความเก่านะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ ความสมบูรณ์ของมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับตามกาลเวลานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูธรรมชาตินะครับ นี่พระแท้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับไขขาว ไขขาวจะมีปกคลุมนะครับ ตามองค์พระ ตลอดนะครับตลอดทุกจุดเลยไอ้ที่ต่ำๆนะครับที่เป็นซอกลึกๆเนี่ยจะเห็นไขขาวชัดเจนนะครับแต่ที่เป็นที่สูงๆพ้นขึ้นมานะครับเกิดจากโดนสัมผัสบ้างโดน โดนผิวเนี่ยจะโดนสัมผัสโดนอะไรเงี้ยนะครับไขขาวก็จะหลุดล่อนไปก็จะเห็นเนื้อนะครับเห็นเนื้อเห็นไหมครับช่วงหน้าอกตรงนี้นะครับ ซึ่งโดนสัมผัสบ่อยนะครับ ก็ไขก็จะไม่ค่อยมีนะครับอาจจะหลุดล่อนไปนะครับถ้าเรามองลึกนะครับซอกแขนตรงนี้เห็นไหมครับก็จะมีไขปรากฏให้เห็นนี่แหละครับธรรมชาติ เห็นไหมครับ ไขขาวมีจับทั้งองค์เลยนะครับ การเกิดสนิมเห็นไหมครับ สีสันวรรณะจะแตกต่างกันไปนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้จะแห้งมั่งนะครับคือว่าแห้งนะครับตรงนี้จะมีสีที่แตกต่างนะครับเห็นไหมครับสีจะแบบนี้นะครับอันนี้บ่งบอกถึงธรรมชาติเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับให้เพื่อนๆสังเกต เห็นไหมครับสนิมแดง เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เติมแต่งนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้ เกิดเห็นไหมครับมีไขมีไข มีไข ตรงหัวเข่านี้นะครับเพื่อนๆตรงหัวเข่าตรงนี้ที่เป็นรอยแตกอันนี้รอยระเบิดนะครับระเบิดจากเนื้อข้างในนะครับ อันนี้เนื้อเนื้อชินนะครับเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับเขาระเบิดนะครับจะระเบิดแตกเนี่ยสีไอ สนิมตรงเนี้ย ถ้ามันหลุดล่อนก็จะหลุดออกไปเลยนะครับมันระเบิดจากเนื้อข้างในนะครับเพื่อนๆเนี่ยรอยร้าวตรงนี้นะครับ เกิดจากการแตกตัวเนี่ยถ้าแตกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าถึงเวลานะ เนี่ยครับเนี่ยคือการหลุดล่อนตรงนี้ถ้าเขาผิวเปิดไปก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับคือแห้งเลยนะครับ นะครับเรามอง โดยทั่วๆไปนะครับเพื่อนๆให้สังเกตจดจำไว้ให้ดีเลยนะครับพระปทุมมาศต้องออกโซนนี้นะครับเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงถ้าเพื่อนๆไปเจอที่ไหนนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ดูใบหน้านะครับให้ดูใบหน้าเห็นไหมครับการกระเทาะก็คือเหมือนกับตรงหัวเข่านะครับเป็นการกระเทาะ ผิวตรงนี้กระเทาะไปก็จะเป็นสิวผีเอ่อสีนะครับเป็นสี ตรงนี้แทนนะครับสีแห้งๆนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับเป็นรอยกระเทาะเห็นไหมครับจะเป็นสีนี้แทนนะครับแล้วจะมีฝ้าขาวๆนะครับ คราบนะครับเป็นไขนะครับเป็นฝ้าขาวๆหรือไขนะครับเรียกอีกทีก็คือไขนะครับ ให้เพื่อนๆทำความเข้าใจนะครับอันนี้สวยงามนะครับเพื่อนๆ พระปทุมมาศก็ให้สังเกตนะครับ ประมาณนี้นะครับ พระปทุมมาศ ตรงนี้จุดสังเกตเฉพาะตัวผมเลยนะครับให้เพื่อนๆมองนะครับที่ผมมองว่าเป็นพระกุนะครับเพราะผมเห็นมาหลายองค์แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆมันจะมีจุดสังเกตอยู่จุดหนึ่งตรงเนี้ย เส้นเนี้ยมันจะติดกันนะครับพิมพ์พิมพ์ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นกุเป็นพระที่ออกมาที่เดียวกันนะครับหรือว่า กุเดียวกันนะครับเส้นเนี้ยมันจะติดกันอยู่เส้นเดียวนะครับตรงอื่นไม่ติดนะครับแล้วก็เส้นนี้จะชิดนะครับชิดกับตัวนี้ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเส้นนี้ตรงนี้นะครับ มันจะติดกันนะครับแล้วเส้นนี้จะชิดกับตรงนี้อันนี้จะห่างนะครับให้สังเกตนะครับ จุดสังเกตนี่ส่วนตัวเฉพาะผมเลยนะครับถ้าผมเจอพระปทุมมาศนะครับ ถ้าผมมองจุดนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับไม่ว่าเนื้อไหนนะครับเป็นพระกุเดียวกันนะครับเพื่อนๆแต่บางองค์นะครับอาจจะไม่เห็นนะครับเพื่อนๆเส้นสายลายเส้นอาจจะสึกก่อนไป นะครับก็ให้สังเกตจุดอื่นดูนะครับดูความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด นี่นะครับด้านหน้าที่ผมสังเกตก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ความสวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับ ว่าด้านหลังจะสวยงามอย่างไรนะครับ นี่ครับด้านหลังเห็นไหมครับเพื่อนๆ ด้านหลังของพระปทุมมาศ บ่งบอกถึงอายุและกาลเวลานะครับความแห้งของสนิมเห็นไหมครับ หลังเป็นหลัง หลังลายผ้านะครับเห็นไหมครับเป็นเป็นตุ่มตุ่มตุ่มตะแกรงตะแกรงนะครับ แล้วมีความแห้งนะครับแล้วก็มีสีเห็นไหมครับมีสีดำสีแดงปนกันและมีคราบไขอยู่ข้างบนนะครับให้มองตรงนี้นะครับ ความสมบูรณ์ตรงนี้จะเว้าไปนิดนะครับเป็นสึกการสึกก่อนตามกาลเวลานะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆสึกก่อนตามกาลเวลาอันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับเป็นที่พิมพ์เดี๋ยวเราดูกันชัดๆนะครับ ดูเนื้อนะครับเพื่อนๆ เริ่มจากข้างบนลงมาเลยนะครับเห็นไหมครับ พระปทุมมาศ ด้านบนนะครับเห็นไหมครับ การระเบิดตัวนะครับหรือ การแตกการปิของเนื้อสนิมนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ดูได้ชัดกว่าข้างหน้านะครับบ่งบอกถึงความเก่านะครับให้เพื่อนๆมองไปครั้งแรกนะครับก็จะเจอไขเลยนะครับไขขาวๆเห็นไหมครับไขขาวๆจะปกคลุมคราบสนิมอีกทีหนึ่งและใต้คราบสนิมนะครับก็จะมีทั้งสีแดงสี ลูกว่าหรือสีดำนะครับ แดงเข้มบ้าง อ่อนบ้างคือ ปะปนกันไปนะครับเห็นไหมครับจะสังเกตง่ายนะครับและจะมีบางจุดจะมีรอยระเบิดนะครับที่ปุ่มๆออกมานะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ รอยผ้าตุ่มๆเนี่ยจะมี ระเบิดนะครับกลมๆเนี่ยถ้ากล้องส่องนะครับขยายใหญ่ๆจะมีรอยระเบิดของของเนื้อนะครับเนื้อ ของเนื้อชินตะกั่วนะครับให้เห็นนี่อย่างเงี้ยนะครับบ่งบอกถึงพระแท้นะครับเพื่อนๆนี่ให้สังเกตนะครับเดี๋ยวเราดูความเป็นธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับของพระปทุมมาศ หาดูยากนะครับเพื่อนๆไม่ค่อยมีให้เห็นนะ เห็นไหมครับนี่ความเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับเนี่ย คาบไขนะครับ ฝ้าขาวๆก็มีนะครับและไขปกคลุมนะครับจะมี เข้มบ้างนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ซอกลึกนะครับก็จะขาวเลยนะครับแล้วจะมี คาบไขบางๆจับนะครับปกคลุมนะครับมีการระเบิดหลุดล่อนเห็นไหมครับตามกาลเวลา ให้เพื่อนๆจดจำนะครับ จดจำเนื้อให้มากที่สุดนะครับถ้าเจอพระปทุมมาศเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับ จะออกมาลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะครับถ้าเจอนะครับอันนี้บ่งบอกถึงความเก่าและกาลเวลานะครับจุดอื่นก็คงไม่ต้องอธิบายมากนะครับเพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะครับ ความเก่าของพระปทุมมาศและอีกอย่างหนึ่งนะครับพระปทุมมาศต้องขอบนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนนะครับต้องมีรอยตัดนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ เป็นความเข้าใจนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับขอบจะเป็นขอบตัดนะครับเป็นรอยตัดนะครับ ตัดมากตัดน้อยต้องมีรอยตัดนะครับเพื่อนๆและจะบ่งบอกถึงพระแท้นะครับเห็นไหมครับ ธรรมชาตินะครับ เนี่ยจะมีรอยตัดนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ สันเล็กๆนี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยตัดนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเป็นรอยสับนะครับใช้ใช้สิ่วถ้าโบราณเรียกว่าใช้สิ่วตัดนะครับ อาจจะมองไม่ชัดหน่อยนะครับแล้วมาข้างนี้นะครับข้างนี้ จะเห็นชัดเห็นไหมครับนี่ ตรงนี้นะครับนี่รอยตัดนะครับรอยสิ่วสับตัด และข้างล่างนี่นะครับตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วมีคราบสนิมจับนะครับจับเหมือนกับพื้นผิวเลยนะครับ อย่างนี้จะบ่งบอกถึงพระแท้นะครับเพื่อนๆ พระปทุมมาศ ถ้าเพื่อนๆไปเจอที่ไหนนะครับก็ลองศึกษาให้ดีนะครับ เพราะพระปทุมมาศนะครับมีการจัดสร้างด้วยกันหลายที่แล้วนะครับตอนนี้มีการทำขึ้นมาใหม่นะครับแต่พระกุพระแท้ค่อนข้างจะหายากนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองศึกษาให้ดีนะครับเอา ตำหนิต่างๆที่ผมอธิบายนะครับลองไปเปรียบเทียบดูนะครับถ้าเจอพระปทุมมาศ แล้วจะได้พระดีพระแท้มาครอบครองนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอสวัสดีครับ